นะคะใครที่อยากได้รถสวยๆหล่อๆแต่งหล่อออกจากโชว์รูมนะคะ บอกปรึกษาพวกเราได้เลย
ได้เลย
โอเคขึ้นแล้ว
5 ลำเลยค่ะจุกๆ เดี๋ยวรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจขึ้นมาให้เป็นกำลังใจให้ FC ที่ปรึกษาการขายด้วยนะคะ
มีคนดู 3 คนแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับสวัสดีครับทุกคน
เทสช่องนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มไลฟ์กันแล้ว
คนดูพันคนอย่าตกใจนะ
โอ้
อ้าวมาเข้าเรื่องเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสัวัสดีครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ผู้จัดการเล็กนะครับ และน้ากมลการยางนะครับ
ครับผม
มาอยู่ในที่เดิมนะครับ ที่เดิมก็คือป่ากล้วยนะครับป่ากล้วยตรงนี้
ป่ากล้วยป่ากล้วย
วันนี้เรามากัน5 ลำเลยนะครับนะ
โอ้โห มิ
ดูนะครับ ดูตรงครับ
วทั้งนั้นเลย
มิวทั้งนั้นเลยครับ
ห
มิวทั้งนั้น
ลังจากที่ห่างหายไปนาน
โอ้โหนะอัดอั้น
สต็อกเก่าหมดไป
ถูกต้องครับ
บอกได้เลยคือเป็นสต็อกปี 2021 ล้วนๆ
ถูกต้องครับ
หรือคือจะมีไฮไลท์ด้วยนะครับไฮไลท์ก็คือ
ครับ
MU-X อาจจะเปลี่ยนโฉมนิดหน่อยอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะฉะนั้นตัวเริ่มต้นน่าจะมีตัวสีขาว
ครับ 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 มีสีขาวมาแล้วครับ
เดี๋ยวให้ผู้จัดการมาบอก
ครับผม
นะลำแรกก่อนดีกว่าเฮ้ย จริงๆมองไปนี่มันเหมือนจะน่า
มันเหมือนกันหมดเลย แต่ตัวนี้ก็คือเป็นปิกอัพเพิ่มมูลค่าในการแปลงหน้ามิวนะ
ครับผม ครับผมตัวนี้เป็นตัว Isuzu นะ 2022 นะฮะ Isuzu 2022 ตัวนี้เป็นตัวสีขาว
สีขาวมุกตัวใหม่ด้วยเป็น
ขาวตัวใหม่นะ
สีขาวเดียวกับรถ MU-X นะครับ
เดี๋ยวจะบอกตรงนี้นะคือขาวใหม่นี่นะเดี๋ยวบางทีหลายคนอาจจะยังไม่ดูนะขาวตัวใหม่กับขาวตัวเก่าจะไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ ไม่เหมือนกัน
ขาวตัวเก่ามันจะออกเหลืองๆ
ใช่ครับ
ขาวตัวนี้มันจะออกขาวโป๊ะ
ขาวโบ๊ะเลยครับขาวโบ๊ะเลยขาวโบ๊ะเลย
ครับผมตัวนี้ก็คือแปลงหน้าครับแปลงหน้ามิวนะแปลงหน้ามิวแล้วก็เป็นล้อตัว
ครับ
KM6R ครับตัวสเต็ปโหลดหน้า2หลัง4
ของน้าเลยใช่ไหมครับล้อ
ใช่ครับตัวนี้สเต็ปวัยรุ่น
วัยรุ่นเลยนะครับ
วัยรุ่นครับคือแปลงหน้านะตัวนี้แปลงหน้า MU-X
ครับ
คือจริงๆแปลงหน้า MU-X สยามซิตี้จัดหนักครับ
จัดหนักครับ
บอกได้เลยใครที่ดูอยู่นะฮะตอนนี้โปรโมชั่นโอ้โหพูดแล้วขนลุก
นะต้องถามกันว่าไอ้แปลงหน้า
ครับ ครับ
ล้อยาง
ครับ
จัดทรงยีราฟแค่เนี่ย
ครับ
มันเกือบแสนเนาะ
อ่ะ
ผมใช้เงินออกรถแค่70,000 กว่าบาทอะ
เฮ้ย 79,000 ให้เฉพาะแปลงนี่ก็ 58,000 แล้วนะ
70,000 กว่า
โอ้โหเอาแล้วไงยุ่งแล้วไงยุ่งแล้ว
70,000 กว่า มันเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับของ
เหรอ
ISUZU SIAM CITY ทุกสาขาครับ
ครับ ครับผม
และเราก็มาทำที่นักกมล
ครับ
เสน่ห์ของนักกมลก็คือว่าถ้าเป็นตัว รถยกสูง
ครับ
แล้วมาทำให้เตี้ยเป็นทรงยีราฟแค่นี้ต้องนักกมลคนเดียวเลย
ครับ ครับ ครับผมก็
นักกมล
ลำนี้ก็สเต็ปโหลดหน้า2 หลัง4นะครับคือจะเป็นสเต็ปวัยรุ่นที่วัยรุ่นชอบกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยได้ข่าวว่า MU-X ดอกเบี้ยสยามซิตี้นี่โอ้โห ไปเช็คมา
ไปเช็คมาเลยครับดอกเบี้ยตอนนี้ 1.39% เท่านั้นเอง
โอ้โห
<laughs> สุดยอดไหมนะ
ถูกสุดสุดสุดแล้วไงบอกแล้วอย่าให้ผู้จัดการเล็กมา
สุดๆเลย
บอกได้เลยครับปีนี้ทั้งปีนะฮะยันปีหน้าเลย SIAM City บุกตลาด
ครับผม ครับ
MU-X ครับ
ลุยหนักเลยครับทั้งปิกอัพและมิวนะครับ
ครับผมก็มาดูสี่ลำครับจัดเต็มๆเลยนี่เลยสี่ลำลำนี้ลำแรกก่อนนี่หว่าลำนี้มีฝากระโปรงเว้ย
มาดูสี่ลำเลยนะครับ ใช่ลำนี้นะลำนี้เป็นตัวที่หากันมานานก็คือว่าตัว
ครับ
Elegant สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับเป็นสีเดียวนะครับกับปิกอัพตัวนี้เลยวันนี้เนี่ยก็คือเป็น
ครับ
FC นะครับจากบุรีรัมย์สตึกเลยนะ
โอ้ยบุรีรัมย์เลยครับ
โอ้โหนะโอ้เขาติดตามนะติดตามผมมาแล้วก็บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับออกจากอีซูซุสยามซิตี้นะครับออกจากผู้จัดการเล็กเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาทำที่นักกมลการยางเลยและเขารอชมคลิปนี้ดูด้วย
ครับครับ ครับ อ๋อครับลำนี้ ลำนี้ค่อนข้างที่จะจัดเต็มครับ
ครับผม
ล้อโปรแม็กครับตัวเทียบแท้แล้วก็ยาง Nitto SD
ครับ
ลำนี้มีโช้ค4ต้น
ครับผม
ทางหน้า Queen Series ปรับ16ระดับปรับ16ระดับนะฮะข้างหลังเป็น sub tank
ครับผม อ๋อซับแทง
ปรับ8ระดับ
ครับผม
สปริงหน้าหลังโหลดหน้า 1.5 หลัง 2
นะมีคนถามว่าเวลาออกรถไปแล้วเนี่ยใส่ล้อใส่ยางแล้วใส่แค่สปริงโหลดแค่นั้นก็พอทำไมจะต้องมาถึงโช้ค
ครับ ครับ ครับ
Profender sub tank
ไม่จบครับถ้าไม่จบผมแนะนำให้ทางบ้านนะฮะเก็บตังค์ไว้ก่อน
ครับผม ครับผม
เพราะว่าคุณโยนตังค์ทิ้ง 14,000 ไม่ยังไงก็ไม่จบครับเพราะจะ
ครับ ไม่คุ้มเลยใช่ไหมนะ
ไม่คุ้มครับหลายๆคนที่โดนมา 20,000 30,000ก็ไม่จบครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณโดน
ครับผม
20,000 30,000แล้วคุณมาโดนอีก
ครับ
47,000 เบ็ดเสร็จคุณไปกลับคุณโดนเป็นแสน
ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มครับไม่คุ้มครับถ้าเล่นเล่นให้จบเลย
ครับนะ
อันนี้ม้วนเดียว
แล้วเสน่ห์ของ Profender เนี่ยเวลาเจอทางทุรกันดารหรือถนนไม่เรียบหรือรอยต่อเนี่ยมันซับยังไงครับ
ครับ โอ้โห ขับมันเนียนมากครับไม่มีเด้งไม่มีกระด้างไม่มีย้วยครับสเต็ปครอบครัวนั่ง7ที่นั่งก็ไม่มีปัญหา
อารมณ์เหมือนรถเก๋งเลยใช่ไหมครับนะ
ถูกต้องครับอารมณ์เหมือนนั่งรถเบนซ์
โอ้โห ครับผม
ผมบอกได้เลยอันนี้ก็เป็น FC สตึกครับนะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับจบหล่อฝากระโปรงวันซ่า
ครับ
F1 อีกหนึ่ง
คอนซ่า F1
ไอหนึ่งบานนะฮะก็ลำนี้โหลดหน้า 1.5 แล้วเราก็จะไปดูครับ standard กับโหลดมันแตกต่างกันยังไง
ได้
ครับลำนี้เป็นตัวรุ่นไหนนะ
ลำนี้นะครับเป็นตัวรุ่น Active นะครับตัวเริ่มต้นที่มีสีขาวมุกโดลไมต์สีขาวมุกตัวใหม่มานะครับ
ตัวใหม่ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อันนี้อย่าลืมนะฮะตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2021
เวอร์ชัน2022 นะครับตอนนี้นะ
22เหรอ
22 ครับนี่ 22 แล้วเพราะว่าตัว2022 เนี่ยจะมีสีขาวมุกเพิ่มเข้ามา
อ๋อก็คือเป็นตัวนี้
ตัว Active ตัวเริ่มต้นครับ
อ๋อตัวเริ่มต้นอันนี้เป็นตัวเริ่มต้น
นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับ
อ๋อตัวเริ่มต้นรู้สึกว่าผู้จัดการเล็กจะมีโปรด้วย
ใช่ มีโปรด้วยครับก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ รถทุกคันที่ทำกับ Isuzu กับที่ทุกสาขานะครับ
ครับ ครับ
คุณจะเอาโปรตัวไหนเอาล้อเอายางเอาโช้คเนี่ยเราจัดได้หมดหรือจะซื้อสดแล้วมาทำที่นักกมลการยางเรามีบริการทั้งหมดเลย
ครับ อ่ะได้ อ้าวได้ลำนี้ก็คือนะฮะใส่สเต็ป TE 37นะฮะ
งานของใครครับนะงานของใคร
งานดำอันนี้เป็นงานผมเองครับ
งานนักกมลการยาง
สีดำหยอดแดงครับสีดำเงาหยอดแดงคุมโทนดำครับ
ครับผม ครับ
เพราะว่ายังไงคือทำไมเราเลือกสีดำครับเพราะว่ากระจังหน้ามันดำ
ครับผม
คุมโทนดำครับหล่อมากครับ
ใช่ครับ
บอกได้เลยครับว่าสยามซิตี้จัดหนักจัดเต็มอันนี้ก็คือเป็น
จัดหนักจัดเต็ม
step โหลดนะ อย่างที่เราดูนะ อันนี้หน้า 1.5 อันนี้จะเป็น
ครับผม
standard นะ
ให้เปรียบเทียบกันดูเลยนะครับนะ
เปรียบเทียบได้เลยครับ อันนี้โหลด อันนี้ standard นะ เพราะฉะนั้นในการโหลดนะฮะผมก็อยากให้ทุกคนคือจัดเต็มจัดหนักแล้วก็คือจัดให้มันจบ
ครับผม ครับ อันนี้ก็คือ step ครอบครัวจะต้องโหลดหน้า 1.5 หลัง 2 ใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับ อ่ะมาดูอีกคันหนึ่งครับ นี่ตัวเริ่มต้น
มาเลย
โอ้โห ตัวนี้แม่งโคตรหล่อเลย
ตัวนี้ก็คือตัวเริ่มต้นเราเอามาเพิ่มมูลค่าก็คือ
จริง
1.9 Active ปี 2022 เหมือนกันนะ
โอ้โหสวยมากครับ
แต่ตัวนี้นี่สุด
สุ
สุดบอกไว้เลยสุด
ดช่วงล่างแน่นครับล้อยางแน่นครับ
ครับ
เน้นของแท้ทั้งหมดเลยครับ
ครับผมทำอะไรไปบ้างนะ
โอ้โหลำนี้นะฮะ ก็เป็นตัวเดิมครับ หน้า Queen Series ทั้งหลัง sub tank โหลดหน้า 1.5 หลัง 2 ตัวนี้เป็นตัว TE 37 XT ครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็น XT แล้วก็ควบยางโตโย่ RT
มันมีเสน่ห์ยังไงครับยางโตโย่ RT ตัวนี้
โอ้โหยางตัวนี้มันเป็นยางยุ่นนะครับ
ครับผม
ยังไงก็สวยครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าเทียบเท่านะก็น่าจะอยู่ประมาณ BF ครับ
อ๋อบีฟแล้วใช่ไหมครับ
และหลายคนมองนะฮะ ยางตัวนี้ผมบอกได้เลยเสียงไม่ดัง
ครับ
ไม่ดังครับลำนี้ทรงสวยมากแล้วก็จัดคิ้วดำ
ผมยังเข้าใจว่าเสียงดังนะ
ไม่ดังครับไม่ดัง
ไม่ดังและคิวนี่คิวของใครครับคิวที่ไหนครับ
คิ้วของผมเองครับคุมโทนจัดคิ้วเข้าไปนิดนึงจากตัวเริ่มต้นร้านต้นๆฮะแต่งแบบนี้ปุ๊บพูดได้ง่ายพูดง่ายเลยบางทีตัว
ครับผม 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 โอ้โห
top ยังอาย
ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยชอบสไตล์นี้
ครับ
แล้วมาแต่งเพิ่มมูลค่าเพราะว่าแต่งไปแต่งมากลายเป็นว่าไม่ใช่ตัวเริ่มต้นแล้วกลายเป็นตัวโอ้โห step top ตัวเทพเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่น้าบอกก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าใส่ล้อใส่ยางแนวลุยๆใส่โช้ค
ครับครับ อ้าวเป็นตัวท็อปเป็นตัวท็อปเลย เป็นตัวท็อปเลย ครับ ครับ
Profender และใส่คิ้วล้อด้วย
ครับ โอ้โหหล่อครับหล่อลงตัว
โอ้โหสุดยอดเลย
step เริ่มต้นแต่งเท่านี้ก็คือจบแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวสยามซิตี้จะมีโปร
มีโปรครับมีโปรให้ทุกตัวเลยนะครับนะ
อันดับนี้ไปที่ไหนครับ
ลำนี้อยู่นนทบุรีครับ
นนทบุรี
FC นนทบุรี
เดี๋ยวมารับเอง
ถูกต้องครับอันนี้คือในกรุงเทพมหานครครับลำนี้กรุงเทพมหานครและส่วนตรงนั้นคือสตึกบุรีรัมย์
โอ้โหมาไกล
และไอตัวเมื่อกี้เนี่ยแปลงหน้ามิวนี่ระยอง
โอ้โหระยองฮี
FC ระยองฮีนะครับ
ครับผมจบแล้วครับมาอีกลำหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็คือตัว Ultimate ตัวท็อปนะครับ
ตัวท็อปสุดของอีซูซุใช่ไหมครับ
120ใช้ยางเดิม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ตรงนี้นะฮะสำหรับตัวจริงๆแล้วตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นยางขอบ
ครับ
20 อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนล้อก็ได้ถ้าไม่ชอบล้อเดิมใช้ยางเดิมครับเพราะว่ายาง
ยางเดิมดีไหมครับนะ
โอ้โหยางเดิมโรงงานโคตรดีนะครับ Bridgestone
โอเค
เพราะฉะนั้นนะใช้ยางเดิมก็หล่อแล้วครับลำนี้ก็เลือกเป็นล้อ
ครับ
RTH Lenso แท้ครับ
โอ้โห
รับประกันโครงสร้าง 5 ปีครับสี 10 ปีนะฮะตัวนี้
ครับผม
Lenso นะมาตรฐานในเมืองไทย
ยอด สุดยอดเลย
ตัวนี้ผมมั่นใจว่าจบแน่นอน
ครับผม
ก็ใช้ยางเดิม
ยางเดิม
ยังไงก็
ดีอยู่แล้ว
ดูดี
โอ้สุดยอด
คุมโทนไปหน่อย
ครับผมนะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเอามา5 ลำวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่เรียกน้ำย่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่น้าบอกก็คือว่ามันอัดอั้นมานานเพราะว่ามันเป็นช่วงข้ามเกี่ยวระหว่างปี
ครับครับ ครับผม ครับ อ่า
2021 และปี 2022 ไอ้ 2021เนี่ยเราขายหมดแล้ว
อ่า อ่า
เราก็มาปี 2022 ซึ่งมันเป็นช่วงคาบต่อระหว่างตัวใหม่กับตัวปี
อ่า
22 ตัวล่าสุดทีนี้ก็เคยมันก็เลย
ครับผม
เอามาทำตรงนี้ทีนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะมาอยู่เรื่อยๆ
อ่าครับ
และทีนี้ก็จะบอกว่า ISUZU SIAM CITY นะครับทุกสาขานะครับ
ครับ ครับ
เรานำรถมาทำที่นักกมลการยาง
ครับผมมั่นใจ
นักกมลดูแลยังไง
ดูแลมั่นใจ100%ครับแล้วก็เราดูแลหลังการขายนะใครที่รับรถจากสยามซิตี้ไปแล้วมีปัญหาเข้ามาหาผมผมดูแลให้ฟรีครับ
ครับ ครับ ครับผม ดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะ
อ่า ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับFC ทั่วประเทศที่ติดตาม
ครับ
ทาง ISUZU SIAM CITY และนายกมลการยาง
ครับ ครับผม
มั่นใจได้เลยว่าเราเอารถมาทำจริงนะครับดูแลจริงรับประกันจริงนะครับและมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
อยากได้อะไรไม่เคยขัด ISUZU SIAM CITY จัดให้ไม่ว่าจะเป็นดาวนะครับพร้อมกับของแต่ง
ครับผม
หรือว่าจะดาวเฉยๆแล้วก็มาซื้อของแต่ง
มาแต่งเองก็ได้
ที่นักกมลการยางเราทำได้หมดก็คือโอนเงินเข้าบัญชีนักกมลการยางได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผู้การเล็ก
อ่าได้ครับ ครับผมครับผม
ISUZU SIAM CITY และนักกมลการยาง
ครับ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเราจะมีรถมาทำให้กับ FC คอยติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับและสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนักกมลครั
คร บคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ และสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ